เอามือขึ้นมาดูแล้ว
Não sei, cara.
เมื่อไหร่จะมารับกูสักทีวะ Frame rate อันเนี้ย หูตาน่ากลัวว่ะ เอาไม่มีคนอีกแล้ว คลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆเป็นคลิปเหตุการณ์การเจอผีที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายติดที่อยู่ภายในบ้าน หรือจะเป็นจากกล้องวงจรปิด ผมรวบรวมให้ทุกคนดูแบบจุใจเลยครับ หลายคลิปเลย แต่ยังไงทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะมันคือคลิปผีที่ถูกถ่ายติดขึ้นจากบุคคลบุคคลหนึ่ง ซึ่ง มันไม่มีอะไรการันตีว่าเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์หรือว่าคลิปนั้นเป็นของจริงครับ แต่ถ้าทุกคนอยากจะเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมแนะนำว่า ลองไปเจอดู แล้วทุกคนจะได้รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน คลิปที่ผมเปิดเป็นคลิปที่ผมตัดจากไลฟ์สดมาครับ เป็นการไลฟ์สดของผมเมื่อวันจันทร์อังคารพฤหัส ซึ่งมันจะมีบริบทที่แทรกเข้าไปในคลิปบ้าง เพราะมันเป็นการโต้ตอบกับคนดูของผมอะครับ มันอาจจะมีคำพูดที่แทรกเข้ามาในคลิปบ้างนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคน ไปรับชมคลิปกันครับ อีกหนึ่งครั้งครับกับการขับรถหลงในสถานที่ที่เปลี่ยว และคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าหลงจาก จี พี เอส หรือเปล่านะครับ แต่หลังจากที่นำคลิปมาเผยแพร่แล้วอ่ะ คนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาที่อยู่ถนนเส้นนี้ครับ เขาบอกว่าคนเคยมีผู้หญิงอ่ะถูกฆาตกรรมและนำศพมาทิ้งอยู่ข้างทางถนนเส้นนี้ แล้วก็มีกลางคืนเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาจะเจอผู้หญิงคนนี้มาโบกรถอยู่เป็นประจำครับ และคนนี้เขาเขาหลงเข้ามาแล้วเขาโพสต์คลิป แล้วมันคนที่อยู่แถวนั้นอ่ะเขาเลยเขาเลยมาบอกว่าเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์อยู่แถวนี้ อ่ะดูดู
Cara, eu não sei, James. Não sei, eu, eu não daria carona, velho.
อ่ะอยู่ อย่างนี้ยังไงก็คน
Ou só, tipo, a gente chega perto e pergunta se ela tá precisando de ajuda.
แต่ถอยหลังแล้วอ่ะพวกวะ
Vem, vem pro lado.
<laughs> พวกถอยหลังแล้วอ่ะ
Pra direita. Cara, eu tô, tô nervoso, velho.
หลบ
Tô nervoso, velho.
หลบ
Tá muito estranho isso, James.
มันไม่ใช่กล้องหน้ารถนะ มันเป็นกล้องโทรศัพท์ เขาเห็นแล้วเขาก็ถึงมาถ่ายไง
Ah, tá. Pensei que tu ia descer, pô. Não, não, eu vou, eu vou baixar o vidro. Não faz isso.
มีผม มีผมครับ ผมว่าน่าจะมีหัวนะ เอามือขึ้นมาดูละ
Não sei, cara.
เมื่อไหร่จะมารับกูทุกทีวะ
Olha lá, Jota! Ela se transformou na mulher de preto, cara! Tô vendo, cara! Olha lá, cara! Ela sumiu, velho! Olha só, Jota, cadê ela?
ตอนท้ายนี่แหละผมงง แต่ใส่รองเท้าด้วยนะ ใช่พี่กบผมงงตอนท้าย เปลี่ยนเป็นชุดสีดำแล้วหายไป ตอนแรกผมดูผมก็จะไม่เอาคลิปนี้มามันก็คนน่ะใช่ไหมล่ะแต่ผมผมเห็นตอนท้ายมันเนี่ยทุกคนดูนะครับปุ๊บหายไปเลยไม่ใช่ตัดต่อด้วยตรงนี้ไม่ใช่ตัดต่ออ๋อพอมาดูชัดๆทุกคนสังเกตตรงนี้ทุกคนสังเกตท้องฟ้าตรงนี้นะครับอ่ะเห็นปะตอนผีหายตอนผีหายแล้วท้องฟ้ามันมันมีแสงรอบนี้แหละโอเคคลิปนี้เอาไปหนึ่งกะโหลกอันนี้ผมก็แปลกผมก็ว่ามันแปลกนะดูนะครับผมคลิปนี้เจ้าของกล้องวงจรปิดอ่ะเขามาดูย้อนหลังว่ามีบุคคลท่านหนึ่งมันเรียกอยู่หน้าบ้านครับก็เป็นบุคคลนี้แหละครับแต่พอสอบถามคนแถวนั้นแล้วปรากฏว่าบุคคลที่มันเรียกเนี่ยเขาเสียชีวิตไปหลายเดือนแล้วเขาจึงแน่ใจว่าคนที่มันเรียกอยู่ในกล้องเนี่ยน่าจะเป็นดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นอันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะทุกคนมาดูครับมันจะชัดอะไรปานนั้นเฮ้ยแต่มัน frame rate อันเนี้ยหูตาน่ากลัวว่ะหมวยหมาเห่าแล้วก็ออกไปผู้บรรยายบอกว่าจริงๆมันมีช็อตที่เขามาดูกล้องวงจรปิดกันด้วยนะคือพวกที่เป็นเอ่อยามหรืออะไรเขาก็มาดูกล้องวงจรปิดกันด้วยเนี่ยดูอันเนี้ยเขาก็แบบเฮ้ยเขาก็แปลกใจกันว่าผู้หญิงคนนี้มาได้ไงวะเพราะว่าแกเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเออเฮ้ย <laughs> แต่มันชัดเนาะมันชัดมากเลยครับมันซูมไม่ได้ผมให้สี่กะโหลกว่ะทุกคนครับผมจะพาทุกคนมาดูห้าเหตุการณ์จากกล้องที่ถูกบันทึกได้บนท้องถนนครับทุกคนผมเอามาห้าเหตุการณ์ที่ติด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 กันเอามารับชมกันครับว่าคลิปไหนจะหลอนบ้างห้าเหตุการณ์นะครับไปผมเอามารวมกันโอ้โหเพลงเนาะ เฮ้ยคลิปเฮ้ย สัตว์หรือเปล่าวะนี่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  เป็นสัตว์เปล่า อ่ะคลิปแรกทุกคนว่ามันคืออะไร น่าจะแค่นี้อ่ะขอขอขอซูมให้เว้ยขอซูมให้เว้ย
¿Qué pasó?
โอเคดูคลิปที่ไปคลิปต่อไปครับ น่าจะ เป็นอุบัติเหตุ
¿Qué pasó ahí? Ay, algo pasó ahí. Sí, mano, ahí. Algo pasó ahí. ¿Qué pasó ahí? Algo pasó ahí. ¿Qué es lo que hay allá, César? ¿Cómo? ¿Qué hay allá? ¿Eso negro qué es?
มันมีอะไรวิ่งไป
Papá, Pere, ¿qué es lo que hay ahí?
นะพี่เมื่อ กี้เนี่ย
¿Eso qué es? Ay, Uy, empezó a moverse. Ay, ay, mira. Empezó a moverse. Papá, ¿qué va a pasar? Pa- papá, ¿qué es eso? ¿Qué es eso?
เฮ้ยมาจากไหนวะ
Empezó a moverse. Ay, ay, mira. Empezó a moverse. Papá, ¿qué va a pasar? Pa- papá, ¿qué es eso? ¿Qué es eso?
อันนี้ขอซูมอันนี้ขอซูม
¿Qué es eso? ¿Qué es eso? No, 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 ¿eso qué es? ¿Eso qué es? Uy, mire, la gente lo vio, lo vio. Mire cómo pasó la moto.
ไม่มีใคร
Pasó voladísimo.
เขาบอกไม่มีใครเห็น
Pere, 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 pere. Ay, se la va a meter al carro, se la va a meter al carro.
อะไร วะ
¿Eso qué es? Dios mío, señor, mire, mire.
เฮ้ย รถวิ่งไปนั่น
Se desapareció, pere, pere, papá, pere, pere.
เฮ้ย รถวิ่งไปเมื่อ กี้
Mire, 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 mire. Mire, los carros, los carros. Grave, grave, la papi, grave eso. Mire los carros. Pere, papá, ¿qué es eso? Pere, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? Se desapareció, más se prenda la luz, se prenda la luz y se desapareció. Pasó la cerca. Se mueve, se mueve, se mueve, se prenda, prenda. ¿Qué, qué está haciendo? ¿Qué está
เมื่อกี้มันคืออะไรวะ เนี่ย มันเป็นเหมือนคนเลยอะแต่ทำไมมันเดิน ทำไมเดินแบบเปื่อนไม่กลัวรถเลยวะเฮ้ยนี่แปลกดีวะคลิปที่สองอะอ่ะมาดูคลิปต่อไป อ้าว เฮ้ยไม่มีคนขับดีหว่า เอาแล้ว ที่โตโยที่มันไม่ใช่รถรถไฟฟ้านะเนี่ยอันนี้มันมีหม้อน้ำไหมเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ใช่รถไฟฟ้า โอ้ my god รถอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย
Cuando de la nada, lo que se ve como una aparición parece venir desde el techo del vehículo.
สิ่งที่ดูเหมือน ดูเหมือนว่า มาจากหลังคา
Y como para terminar de espantar
และเรื่องราวว่าทำให้ชายคนนั้นกลัว
al hombre, al parecer, lo hace flotando.
เห็นได้ชัดว่ารอยทำมัน โอ้ย
Si este video es real,
วิดีโอนี้เป็นของ จริงเฮ้ย
el pobre hombre tuvo más de lo que hubiera imaginado, y si es falso, entonces está muy bien hecho.
เนี่ยคนอธิบายบอกว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นของจริง วิ อุ้ย อุ้ย คลิปต่อไป เอ้าไม่มีคนอีกแล้ว ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมครับว่ามันไม่มีคนขับมอเตอร์ไซค์ ดูคลิปต่อไปเลยผมไม่ย้อนแล้ว อุ้ย มันเหมือนคนวิ่งนะมันเหมือนคนวิ่งครับแต่ เหมือนไปแบบไม่มีหัวเลยวะ มีหัวปะทุกคนมีหัวปะ มีหัวปะวะ โอ้ my god ทุกคนนี่คือห้าเหตุการณ์ที่อยู่บนท้องถนนครับมีห้าคลิปทุกคนคิดว่าคลิปไหนได้ห้ากะโหลกผมให้ทั้งหมดรวมห้าคลิปนี้ ห้ากะโหลกเลยครับผมชอบมากเลย บุคคลที่อยู่ในคลิปนี้นะครับเป็นผู้ชายท่านหนึ่งที่มาเคารพหลุมศพของคุณแมรี่ก็คือญาติเขาเนี่ยแหละครับในขณะเดียวกันเพื่อนของเขาที่มาด้วยครับทุกคนเห็นบางสิ่งบางอย่างผิดปกติที่อยู่ข้างหลังเขาครับเขาเลยหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาหวังว่าจะถ่ายให้เป็นหลักฐานว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างหลังผู้ชายคนนี้ครับเราไปรับชมแบบเต็มๆกันเลย เฮ้ยเป็นจริงด้วย เหมือนรูปหัวป่ะ อุ้ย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 ขนลุกขนลุก คลิปนี้ โอ้ยยังไม่ไปเหมือนลูบหัวครับทุกคน ลุกแล้วสั้นแต่เด็ดครับคลิปนี้สั้นๆครับทุกคนคิดเห็นยังไงครับผมคลิปนี้เขามาเคารพหลุมศพคุณแมรี่ครับซึ่งเป็นญาติของเขาอะแล้วมันเกิดสิ่งเนี้ยเจ้าตัวไม่เห็นหรอกครับแต่คนที่อัดคลิปอะเขาเห็นก่อนหน้านี้เลยเอากล้องขึ้นมาถ่ายแล้วเห็นอย่างเงี้ยผมให้ห้าครับคลิปนี้แตกห้าแน่นอน ในค่ำคืนหนึ่งชายท่านนี้เขาได้สังเกตเด็กสองคนวิ่งเล่นบนถนนวิ่งเล่นบนท้องถนนที่อยู่ตรงข้ามบ้านของเขาครับเขารู้สึกแปลกๆว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเด็กสองคนนี้เขาเลยนำกล้องขึ้นมาถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานให้พวกเราได้เห็นกันครับไปรับชมกันคนนี้เขาเจออะไรแปลกๆเว้ยทุกคน
Eh, Benito se cagó ahorita. Cuando vio, yo le dije todavía, el que viene allá es humano, le dije yo. Que ellos que ven allá son humanos, ve, son humanos.
เอ้ย อันนี้ดูให้ดีนะ อ่า ดู react เขาด้วย
Eran humanos.
ชอบคลิปเหตุการณ์ก็เพราะแบบนี้แหละครับ
No eran humanos, no eran humanos. A la verga.
มาอีกเปล่า
Desaparecieron así, desapareció.
อันนี้ภาพช้าแล้วครับ ทุกคนภาพช้าแล้ว ดูนะทุกทุกคนสังเกตดีๆนะครับ คนนี้เหมือนจะหายไปครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ คนอธิบายคลิปเขาบอกว่าเขาอะเห็นเหตุการณ์เนี้ยมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาเลยมั่นใจว่าถ้าเขาเอากล้องขึ้นมาถ่ายเนี่ย มันต้องติด แล้วมันก็ติดจริงๆครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวบ้านเขา เขาบอกว่าเขาเห็นบ่อย แล้วทุกคนเชื่อไหมครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กที่หายไปอ่ะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผีนะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผีนะ เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันคืออะไร มันไม่ใช่มนุษย์แน่นอน เพราะมันหายไปอย่างนั้นนะครับ ผมให้คลิปนี้ไปสี่กะโหลกครับ อ่าเรามาดูคลิปนี้กันครับทุกคน คลิปต่อไป คลิปที่สามนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับ สวนสาธารณะแห่งเนี้ยเพิ่งเกิดเหตุเด็กเสียชีวิตไป แต่ไม่ได้เกี่ยวกับชิงช้านะ แต่เด็กเสียชีวิตอยู่แถวๆสวนสาธารณะนี่แหละครับ หลังจากผ่านไปแล้วอ่ะสิ่งแปลกๆมันก็เกิดขึ้นในสวนสาธารณะแห่งนี้ครับ และผู้ชายท่านนี้ครับเขาเดินกลับบ้านและต้องผ่านสวนสาธารณะ ปรากฏว่าเขามองเห็นชิงช้าอันเนี้ยมันแกว่งไปแกว่งมาเขาเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ทุกคนเขาเชื่อว่าเป็นเด็กคนที่เสียชีวิตมานั่งเล่นไปรับชมกัน
No, no person is moving it, you know. It is moving for so long by itself. It's moving for such a long time by itself.
เหมือนยังมีเสียงเด็ก เล่นอยู่เนาะ
Some ghost is supposed to be moving it. There are no strings or anything attached.
ไม่หยุดเลย มันมันเกิดจากแรงเหวี่ยงเปล่าวะ ถ้าถ้าเรามองข้ามเรื่องผี คือ
As you can see, it is still moving.
อืม อันนี้ผมไม่รู้นะ ทุกคนชิงช้ามันมันมันจะเยืดอย่างนี้ตลอด เวลาเลยเหรอวะ
My God. <laughs> Cannot believe it.
อันนี้ผมผมไม่ยังไม่ตัดสินว่ามันเป็นวิญญาณนะ มันอาจจะเกิดจากมันไม่ตรงกันปะแบบว่าวางเอียงๆแล้วมันต้องวางเอียงๆมันก็ต้องเอียงไปดิวะ มันจะไม่หยุดเลยเหรอ อันนี้อันนี้ผมผมยังห้าสิบห้าสิบอาจจะลมไม่ใช่แน่นอน ตัดเรื่องลมไปได้เลย ดูใบไม้ดิ ใบไม้ไม่ขยับเลยครับ ตัดเรื่องลมเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรขนาดนี้ แต่คลิปที่ผมให้ไปอยู่สองกะโหลก ขออภัยเจ้าของคลิปด้วย น่าจะอยู่อินโดนีเซีย จบแล้วครับทุกคนขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือจะเป็นผู้ติดตามเก่านะครับขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆอย่าลืมนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมจะได้เอาคอมเมนต์มาปรับปรุงส่วนไลฟ์สดของผมนะครับเป็นวันจันทร์อังคารพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับทุกคนถ้าใครชอบแบบไลฟ์สดนะครับเข้ามาให้กำลังใจผมได้นะครับตอนสองทุ่มครึ่งนะแล้วเจอกันไลฟ์สดหรือคลิปย้อนหลังขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ